โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟของผมกันนะครับผมเป็นเซิร์ฟแนวเอ่อทำฟาร์มนั่นเองนะครับผมซึ่ง <coughs> ก็ทำฟาร์มง่ายๆเนาะก็เล่นขำๆสบายๆนะครับ ก็มี mod มากมายที่ซื้อมานะครับ ก็ตามนั้นนะ mod นี่เดสเซิร์ฟถือว่าซื้อมาทั้งหมดเลยเนาะ นะครับเนาะก็โอเคเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟแนวเล่นสบายๆนะครับก็โอเคเดี๋ยวมันเป็นเซิร์ฟ mod นะเดี๋ยวต้องสอนวิธีการโหลดนะครับผมใครที่มี พี ซี ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ แต่ใครที่มีมือถือก็ไม่สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ต้องใช้ พี ซี เท่านั้น มาเริ่มนะครับก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยอืมเราก็ต้องมาที่สมัครสมาชิก ซึ่งสมัครสมาชิกเนี่ยเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ ไอ ดี แท้ เราจะใช้ชื่ออะไรก็ได้อ่ะชื่อชื่อชื่ออะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่เราจะตั้งเลยอ่ะผมตั้งชื่ออย่างนี้ก็ได้อ่ะก๊อปไปด้วยเดี๋ยวลืม โอเค รหัสก็นะฮะ เอ่อหนึ่งสองสามอะไรก็ได้รหัสแล้วแต่เรานะครับผม รหัสมันแล้วแต่เราแล้วแต่เราจะตั้งเลยอ่ะรหัสตั้งไป อีเมลครับใส่มั่วไปเลยก็ได้ ชื่อแม่ของฉันอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ดีครับผมแล้วก็พิมพ์ไปมั่วๆเลย อันนี้ก็ใส่ตามที่มันให้ใส่ แล้วก็ก็กด สมัครสมาชิกมันก็จะขึ้นว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เรามาเข้าดูว่าสมัครได้จริงหรือเปล่าอ่าเข้าเว็บดูนะ เข้าสู่ระบบนะครับ ก็สมัครได้โอเค เนาะสมัครได้ปกติ นี่แล้วก็เข้ามาสมัครแล้วถ้าล็อกอินแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ด้านข้างเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยชื่อเรานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับผมไปที่ดาวน์โหลดเกม นี่แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ วิธีการดาวน์โหลดเกมก็คลิกคลิกเข้าไปเลยแล้วมันก็จะดาวน์โหลดเกมให้ ส่วน Java นะครับผมให้ใช้เป็น Java แปด นะครับผมก็สามารถทำได้ตามรูปบอกเนาะ นี่ สมมุติว่าคอมผมเป็น Windows เออเป็น หกสิบสี่ บิต ผมก็ดูซิว่า หกสิบสี่ บิตเนี่ยเขาให้โหลดอันไหน ซึ่ง หกสิบสี่ บิตเนี่ยให้โหลดอันล่าง แล้วก็เข้ามาหน้าเว็บนี้ แล้วก็มากดติ๊กตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาโหลด หกสิบสี่ บิตอันล่างนะครับผม ซึ่งถ้าใครเป็น สามสิบสอง บิตเขาให้โหลดอันบน แล้วก็ไปดาวน์โหลดอันบน แค่นี้นะครับผมเราก็สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ตามปกติแล้ว เนาะ ถ้าเราโหลด Java มาแล้วเราก็กดติดตั้ง กดติดตั้งเสร็จ แล้วก็ ติดตั้งตัวเกม แล้วก็เข้าเกมได้เลยครับผม ซึ่ง ผมจะไม่สอนนะ ก็ไปติดตั้งกันเองนะครับ ก็โอเคมา หลังจากที่เราติดตั้งตัวเกมแล้วเราจะได้เป็นไฟล์นี้มาครับ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้อ่ะเราก็เข้าไปเลย ก็ใส่รหัสอะไรตามปกติครับผม ใส่รหัสเราอันนี้เป็นรหัสที่ผมสมัครไว้แล้วเนาะ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้ตามปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดคลิปตอนเข้าไปในเกมหน้าตัวเกมก่อนละกันนะจ๊ะ อ่ะโอเคครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่ที่หน้า ตัวเกมของเราแล้วนะครับผมแล้วก็กดที่ Play นะครับ VFW ขีด web นะครับผมก็จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราไม่ต้องใส่รหัสนะครับผมเพราะเราใส่ตรงหน้านั้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มีผู้เล่นยังไม่มากพอนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ <coughs> ธรรมดานะครับ ผมเข้ามาปุ๊บ ก็เราก็จะมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู โอเค เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีแจกเสื้อฟรีนะครับผมเสื้อฟรีตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบผมนี่แหละอ่าเรากด I สิ มันจะมีบอกนะครับว่ากดตัว I เพื่อเปิดช่องใส่ไอเทมเราก็กด I ขึ้นมา เดี๋ยวถอดกระเป๋ากับแว่นก่อน อ่ะโอเค เนี่ย คือมันจะเป็นชุดแบบนี้ครับผม เนี่ยชุดแบบนี้ ชุดแจกฟรีแล้วช่วงนี้แจกฟรีแล้วก็จะข้างในก็จะมีแจกของฟรีนะครับผมก็จะเป็นเสื้อ เอ่อหนัง อืมแล้วก็จะเป็นดาบนะครับผม damage ห้าแล้วก็จะเป็นพวกอาหารเอาไว้กินเนาะ เออ ซึ่งก็จะเป็นพวกอาหารเอาไว้กินนะครับ ก็ตามนี้เนาะ เราใส่เสื้อ ใส่เสื้อมันจะไม่เห็นนะ เออ มันจะเห็นเป็น skin เราอยู่ เออ จะเป็นตัวเราอยู่ดีนะครับ จะไม่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นคนขายอาหารราคาหนึ่งร้อยบาทเลยก็ว่านไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นแลกไอเทมจาก monster ไอเทมพวกนี้สามารถหาได้จาก monster นะครับผมซึ่งก็สามารถไปฆ่า monster ได้ทางนี้เลย โอเค อันนี้ก็จะมีของมากมาย โอเค อันนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ เออ สัตว์เลี้ยงด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันตี monster ยังไงกัน โอเค โอเยนี่ monster เวลแรกเลย ไอตัวกากากก็จะเป็นอ่าไอเจ้าตัวนี้ครับ ตัวกากากเลย นี่ตัวนี้ตัวนี้กากากเลยเวลหนึ่ง อ่ะอ่ะศูนย์หน่อย อ่ะกินกินก่อน ไอพวกหินพวกนี้นี่ก็จะสามารถ drop เงินได้ด้วยนะครับ นี่ตบเนี่ย drop เงินมาแล้วไม่ใช่เงินเดี๋ยวอันนี้คือไอเทมแลกแลกของตรงนั้นอะเออเป็นไอเทมแลกของนะครับ แล้วก็จะได้หินมาด้วย หินพวกนี้ก็เอาเก็บไว้ไปสร้างบ้านได้เนาะ นี่ตบปั๊บได้หิน อันนี้จะได้เป็นไอเทมแรกนะครับผม ตบมัน ตบมัน โอเค ตัวนี้ไม่น่าจะได้เงินใช่ปะวะ ผมลืม <laughs> ผมลืมว่าตัวนี้ได้เงินหรือไม่ได้เงิน เดี๋ยวเราไปลองตบตัวอื่นดูครับ ไอ้พวกนี้ก็จะได้พวกไอเทมพวกนี้แหละ เอ้ยนี่ไงมันได้เงิน กูขอโดแล้วกัน เนี่ยมันได้หนึ่งบาทนะครับผม เอาไปให้ <laughs> ไอ้เหี้ยยังไปแย่งเขาอีกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมาป่านะครับผมเลเวลห้าเลือดก็ค่อนข้างที่เยอะหน่อย โอ๊ย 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 อะไรมึงเล่า โอ้โห หมาน้อย drop กระดูกนะตัวนี้ อ่า drop กระดูก drop กระดูกกับมึงอ่ะ อื้อหือตบ แล้วก็ drop ไอ้นี่นะครับ สีฟ้าๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ เฮ้ย จะตาย เออ ตาย นั่นไง ของตกเลย ปอนปอนปอน ปอนปอนปอน ช่วยกันของตกให้หน่อย เดี๋ยวผมกันของตกให้นะ เพราะผมลืม <laughs> ผมลืม ผมลืมกันของตกอ่ะ เอ้ยเอ้ยแชมป์แชมป์แชมป์เอ่อ กัน เอ้ยบอกไอ้ปอนดิอยู่ข้างบนปะโอเค โอเค งั้นเดี๋ยวมึงเงียบๆแป๊บกูโปรโมทเซิร์ฟตัวเองอยู่ โอเค ก็ของมันอาจจะตกนะ แต่ว่าผมขอ น่าทุกคนเข้ามาเล่นน่าจะไม่ตกแล้วแหละ เดี๋ยวผมรอให้อ่าเด็กผมมันมากันก่อน เออ เพราะผมลืมเหมือนกัน เรื่องตายของตก <laughs> เหี้ยกูลืมได้ไงวะ โอเคครับ มาเราจะมาดูส่วนตรงนี้ อ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ได้มาแลกกันเลยได้วะลืม อ๋อยี่สิบอันแรกพวกดาบไอ้นี่ได้ครับพวกแบบของเหล็กทำให้เราถึกขึ้น แล้วก็อันนี้นะครับผมหกสิบสี่อัน สามารถมาแลกเป็นอันนี้ได้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้สามอันแลกหมาป่าเป็นสัตว์เลี้ยงได้หนึ่งตัว ตัวนี้ก็เป็นอันนี้ของจาก เอ่อแลกของจากมอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอนที่โหดขึ้นหน่อยเนาะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเมืองกันก่อนเลยหวัดดี หวัดดีเฮ้ย เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารเนาะที่พูดไปแล้ว แล้วก็แจกของฟรี นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้ อันนี้ก็เป็นคนแลกเงินเนาะ ก็จะมีเหรียญเงินต่างๆเนาะ ก็เข้ามาดูได้ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน เอ่อตีบวกนะครับผม ใบตีบวกแล้วก็เป็น ดาบนั่นเองนะครับผมมีดาบขายมากมายราคาค่อนข้างที่จะแพง นะครับ ถ้าใครอดใจไม่ไหวที่จะซื้อก็เติม <laughs> ต้องเติมอย่างเดียวแล้วแหละ เออ ถ้าใครอดใจที่แบบขี้เกียจไปนั่งฟาร์มเงิน เออ ก็ต้องเติม อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคนขายของแฟชั่น ของแฟชั่นจะไม่ช่วยอะไรนะ ก็คือของแฟชั่นพวกเนี้ย ใส่เท่ๆเฉยๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอเสกเงินมาก่อน เออ เงินเหรอ เอานี่มา เสกเงินออกมา ผมอยากได้ชุด เอ่อ นี่เลย กำนันสไตล์ โอเค เรากด I ครับผม กด I ขึ้นมา กด I คลิกใส่ โอเค เดี๋ยวดูสิ ว้า <laughs> โคตรเท่ โอ้โห เป็นไง โอ้กำนันสไตล์ โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้โห ยังเฟี้ยวอ่ะ เออ โคตรเท่ โคตรเท่ ก็เป็นร้านขายของแฟชั่นครับผม โอเค ไป ไปร้านต่อไปเลย ตรงนี้นะครับผมจะเป็นร้านขายพวกสัตว์เลี้ยงมากกว่านะครับผม สัตว์เลี้ยงพวกนี้ นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นหมานะครับผมที่ทำ quest ก็สามารถทำ quest เอ้ยไม่ใช่ดิ เอาของไปแลกเป็นหมาได้ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจเก็บ item ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ครับ สุนัขพวกนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ ก็ตัวละ เก้าพัน นะครับ ตีไปก็ เก้าสิบทู หรือว่าถ้าไม่อยากเติมก็สามารถเก็บเงินแล้วมาซื้อได้ เก็บเงินแล้วมาซื้อได้นะ แต่ค่อนข้างที่เก็บยากหน่อย โอเคไหนหมาสิหมาน้อย นี่ไงหมาน้อยออกมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว แหมเห็นไหมก็จะเป็นหมาที่มันตามเราครับ นี่ไง มาเร็วมาเร็ว โอเคครับ เวลาจะเก็บเราก็กด I ขึ้นมา แล้วก็เก็บออกมา โอเคแค่นั้น ง่ายๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ไอ้พวกสัตว์เลี้ยงนะครับผม ไอ้พวกนี้ค่อนข้างจะแพงหน่อย เพราะมัน มัน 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 มันโหดอะ เออ มัน มันเทพดี แล้วก็มันก็เท่ด้วย มันไม่ใช่เทพอย่างเดียว มันเท่ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง เงินอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยหาเงินไม่เจอ ซึ่งผมก็จะเอาตัวนี้มา แล้วก็ขอเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ วิธีการใส่นะครับ กด I เหมือนกัน กด I แล้วก็ใส่เป็นนี่เลย อ่า เป็นนารูโตะ โอ้โห อาจจะมีเสียงหอนนิดนึงนะ เดี๋ยวเอานารูโตะไปสู้ดิ ไป เดี๋ยวเอานารูโตะไปสู้ดู กลับไปตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้ มาเน่นารูโตะ โอเคตบมันลูก ไอ้สองทีตบตายเรียบร้อย นารูโตะนี่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ อือโอเค อ้าวเหรอ เดี๋ยวเราบอกเลยอ้าวเหรอผิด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 โอเคไปเดี๋ยวมาดูกัน เร็ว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 นารูโตะมาเร็ว นี่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นมอนโหดขึ้นโหดขึ้นนะครับก็เดินไปเรื่อยๆก็จะโหดขึ้นแต่ว่าอาจจะมีน้อยหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ทำไว้เยอะนะครับเนาะ อาจจะน้อยดูน้อยอ่ะเออขอตบหน่อยนี่แม่งตบแม่งเลย อัดมันนี่เอา มึงไม่อัดมันหรอกเออเอออย่างนั้นแหละดีดีโอ้โหเรียบร้อยนารูโตะโคตรโหด <laughs> นารูโตะโคตรโหดนะครับผมไอ้พวกนี้ก็จะเป็นตัวหมาป่านะครับผมเดินตามเราเหมือนกัน นี่ มานี่เร็วลูกพ่อมาเร็วเมื่อกี้ตามหมาป่าหมาป่าเว้ย ตบไอ้เจ้าหมาเล็กดิหมาป่าตบมันดีดีอย่างนั้นดีดีดีโอเคตบไอ้นี่มาด้วย ว้าเฟี้ยวนิดหนึ่งครับก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ขอพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ทับสปาว สวัสดีกูก็ไกลผัดมัน <laughs> ไอ้เชี่ยกูเขียนผิดก็มาว่ากูอีกโอ้เจริญละ อ่ะอันนี้ก็เป็นพวกสัตว์เลี้ยงเนาะครับเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าคนขายของสร้างบ้าน เออแล้วถามว่าเซิร์ฟนี้สร้างบ้านยังไงก็คือไม่มีให้สร้างบ้านนะครับต้องไปซื้อ home zone เท่านั้น ก็ราคาประมาณเก้าสิบทูได้ นะครับ home zone home zone หนึ่งเกิดเราไปดู home zone กัน home zone จะอยู่ตรงนี้นะ warp ไป home zone จะมี เอ็น พี ซี ขึ้นมาแล้วก็กด warp home zone ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับก็เติมประมาณเก้าสิบทูก็ได้จะได้แล้วแหละ home zone นี่ถือว่าต้องเติม <laughs> ต้องเติมเลยแหละ home zone เติมอย่างเดียวครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ไปสร้างแบบโลกธรรมดาผมอยากให้สร้างเป็น home zone มากกว่า เนาะ ตามนั้นแหละนะครับวิธีการดูเงินก็ทับ money อ่าตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ ห้าพันห้าร้อย ซึ่งห้าร้อยสามสิบ บาทเนาะเออผมก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรโอเคมาต่อนะครับผม หลังจากจบตรงนั้นไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มาดูในนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อนมีเด็กบอกว่าผม เขียนตรงนี้ผิด เออมันต้องเขียนเป็นม้าสิ ฮะ แก้แล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคนขายของฟาร์มครับผมซึ่ง ระบบฟาร์มของเซิร์ฟนี้ก็จะเหมือนกับเซิร์ฟเซิร์ฟอื่นก็น่าจะเคยเห็นกันมาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นพวก อ่าของแบบนี้อ่า ก็คือมันจะเป็น ของแบบนี้นะครับผมอย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะหมูแล้วกัน อ่ะสมมติผมเสกหมูออกมา ซึ่งหมูตัวเนี้ยจะไม่มีใครทำร้ายได้มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเว้ย แล้วเวลาหมูมันหิวอาหารเนี่ยเราก็ต้องไปซื้ออาหารจากคนนี้มาให้มันกิน แล้วมันก็จะ drop item ที่เราต้องการออกมาครับ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราไปวางหมูผิดที่ใช่ไหมสมมติว่าถ้าเราไปวางหมูผิดที่เราก็สามารถเก็บมันมาได้ด้วยกรงครับกรงนี้ก็ต้องซื้อเหมือนกัน เออกรงนี้ก็ต้องซื้อเหมือนกัน เออออกหน่อย มึงก็มายืนขวางกูได้ โอเคเราก็เก็บอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นไข่แล้วก็ไปวางที่อื่นได้นะครับซึ่งหมูก็จะ drop ถ้าเราให้อาหารไปหนึ่งถุงใช่ไหมมันก็จะ drop เอ่อเนื้อหมูสามชั้นนะครับผมขายได้ประมาณสามสิบบาทนะครับผมก็จะสามารถขายได้เยอะหน่อยมันได้กำไรอยู่แล้วครับเราซื้ออันนี้มาหกสิบ หกสิบสี่อัน ราคา หนึ่งพัน บาทเรามาขายมันได้อยู่แล้วได้กำไรอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็มันจะ drop ขี้ออกมาด้วยแหมก้อนขี้ <laughs> ขี้ ขี้ของสัตว์เออขี้ของสัตว์อืม ขี้ของสัตว์เลยโอเคเนาะตามนั้นเนาะโอเคมามาดูส่วนนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านรับซื้อผักสมมุติว่าถ้าเราเติมเงินเก้าสิบบาทไปในเว็บของผมเนี่ยแล้วก็ไปซื้อ home zone นะครับผมแล้วก็ไปสามารถปลูกผักแล้วผักมาขายกับที่นี่ได้ เนาะเราก็จะสามารถได้เงินไปอีกทางหนึ่งอันนี้ก็เป็นแร่ แร่พวกนี้เนี่ยสามารถฆ่าได้จาก monster นะครับผมแล้วก็สามารถซื้อได้จากคนนี้ อ่าซื้อได้นะครับผมซื้อได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกรถนะครับผมเป็นพวกสัตว์ขี่นั่นเองซึ่งเดี๋ยวผมอัปเดตให้เยอะๆกว่านี้ตรงนี้มันน้อยเกินไปนะครับสัตว์ขี่ก็จะมี รถแล้วก็รถ แล้วก็จะเป็นพวกม้าสัตว์ขี่นะครับผมก็กด I ครับผมเวลาใส่ กด I ถ้าเราใส่สัตว์ขี่ปุ๊บเราจะไม่สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้นะ เออเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นม้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นม้าอีกตัวหนึ่งทำไมกูชอบกด เออตัว U จังวะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นม้าสีขาว นะแล้วก็ไฮไลท์กว่านั้นอันนี้ก็จะเป็นพวกรถนะครับ อ่ารถพวกนี้ก็กด เอฟ ห้า เวลาวิ่งแล้วกันจะได้ดูง่ายๆหน่อย เอออย่างนี้แหละ โอเครถก็อาจจะวิ่งเร็วหน่อยนะ <laughs> รถนี่ก็อาจจะวิ่งเร็วหน่อยนะบอกเลยแต่เมืองนี่เมืองนี่มันจะอาจจะแคบหน่อยนะครับก็รถนี่มันค่อนข้างที่จะวิ่งวิ่งวิ่งแบบ วิ่งเร็วอ่ะเออแต่เมืองมันก็อาจจะแคบหน่อยแต่ผมจะอัพพัฒนาเมืองไปให้เรื่อยๆรถก็สามารถขี่ไปตีมอนได้ง่ายๆครับผมไม่ต้องเดินแต่ผมว่าเราเอารถคันอื่นดีกว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถรถมอไซค์มอไซค์ มอไซค์มอไซค์มอไซค์นี่มันจะมันเป็นบล็อกอย่างเงี้ยคือมันไม่มี skin อ่ะผมก็เลยยังไม่อยากขายเท่าไหร่ มอไซค์ก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมก็จะมีมอน นี่ไงเป็นไง monster เนี่ยจะมาสุดแค่ตรงนี้ครับผมมอนจะมีมีเยอะสุดแค่ตรงนี้ เนาะเลเวลเยอะสุดก็โหดสุดก็เท่านั้นแหละ นะเดี๋ยวเราจะอัพ mod มาให้เรื่อยๆนะครับเซิร์ฟเรา เน้นเอ่อ มีแข่งรถด้วยแล้วก็มี พี วี พี ด้วยแล้วก็มีกิจกรรมกระโดดมีโอ้โหเดี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ยขี่ ขี่ไม่ดูเลยเลยนะครับก็จะมีพวกแบบขับรถ แข่งรถอ่ะเออจะเปิดแข่งรถด้วยแล้วก็ เอ่อ พี วี พี ด้วยแล้วก็กิจกรรมพวกกระโดดเอ่อกิจกรรมพวกตอบคำถามอะไรพวกนี้ก็จะมีเยอะนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์เราก็ผมก็เป็นแอดมินนะครับก็เปิดนานๆครับผมไม่ปิดแน่นอนเปิดยาวๆอ่ะเออเปิดยาวๆกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่สนใจที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถดาวน์โหลดเข้ามาเล่นได้แล้วครับวันนี้นะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ รออยู่ เออ เข้ามาซื้อโฮมสวนแล้วสร้างบ้านกันก็ได้ อีบ้าเอ้ย เอ้ยลืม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  ตรงนี้จะเป็นที่ตีมอน drop ของไปสร้างบ้านด้วยครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปซื้อ นี่ตรงนี้ด้วย แน่ เป็นไง จะเป็นหีบเลยครับผมตีมันแล้วก็จะ drop ของไปสร้างบ้านนั่นเองนะ ตามนั้นนะครับผม ไปละสวัสดี โถ่เอ้ยอะไรวะ ไอ้สองคนที่มึงมาวิ่งแข่งอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย